Preparation step ต่อไปค่ะ คือการเตรียมเอกสารค่ะ เอกสารเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก ๆ ต่ออาชีพลูกเรือนะคะ โดยเฉพาะพวกพาสปอร์ตนะ ไอ ดี Company หรือว่าพวก license เครื่องบินต่าง ๆ นะคะ คือใบอนุญาตการบินของเรานั่นแหละ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรา train ผ่านใช่ไหมคะ เราก็จะได้รับบัตรนะ เหมือน feel ประมาณแบบใบประกอบวิชาชีพของเราอะค่ะ มันจะเป็นการ์ด เราก็ควรนะคะที่จะแพ็ค document ทุกอย่างใส่ในกระเป๋าถือที่เราจะไปทำงานนะคะ อย่าไปคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดึงออก ตรงนี้เนี่ยข้อผิดพลาดมักจะเกิดตอนที่ไปพักร้อนค่ะ แล้วก็พอเราไปพักร้อนเนี่ยเรามักจะดึงพาสปอร์ตนะคะออกจากกระเป๋าทำงานเพราะว่าเราจะต้องเดินทางถูกไหมพี่จุ๋มก็เคยมีincident หนึ่งนะคะที่ไปพักร้อนมาค่ะ แล้วกลับมาเนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละคือลืมพาสปอร์ตไว้ในกระเป๋าเที่ยวค่ะ พอไปทำงานไปถึงตึกตายแล้วพาสปอร์ตไม่มีนะคะ เราต้องกลับไปเอานะ เพราะว่าถ้าเอกสารไม่ครบค่ะ เราไม่สามารถบินได้เลย มันเกี่ยวข้องกับการเข้าประเทศด้วยใบอนุญาตต่างๆเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นพี่จุ๋มแนะนำว่าเราควรที่จะมีกระเป๋าเอกสารเล็กๆหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ให้เรามีchecklist เอกสารของเราเตรียมเอกสารตามนั้นใส่เข้าไปในกระเป๋าทำงานคืนก่อนที่เราจะออกจากบ้านค่ะ